สวัสดีครับวันนี้ผมขอมาเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับเมื่อวาน การผสมนมการทำจุลินทรีย์นะครับ ผมขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับวันนี้ 12 ชั่วโมงนะครับวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันคู่นี้ นี่ คู่นี้ อันที่ใช้ได้นะครับตัวนี้นะครับนี่ เขียว เขียวเข้ม นมจะขึ้นมาอยู่ข้างบนเลยครับนี่12 ชั่วโมงนะครับแตกต่างจากอันนี้ครับปุ๊บ อันนี้สีแคนตาลูครับยังใช้ไม่ได้นะครับผมนี่ มีนมขึ้นมาแต่หน่อยเดียวยังใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่า มันอยู่ที่การใส่นมครับ ใส่นมเยอะใส่นมมากนะครับผมอันนี้น่าจะใส่นมเยอะไปหน่อย มันก็เลยไม่ค่อยขึ้นนะครับผมนี่ เราเปรียบเทียบให้ดูนะครับ สาเหตุที่ตัวนี้ใช้ได้ก็คือ มันสร้างออกซิเจนมันเองครับมันมีแก๊สครับผม นี่นะครับผม เทใส่แก้วนะครับผม นี่ สีเข้มปึกเลย ใส่อะไรอาหาร3 โล แล้วก็คลุกคลุกให้เข้ากันครับ จะใส่แบบไหนแล้วแต่ท่านเลยนะครับผมแล้วแต่ทุกคนเลยนะครับผมใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ท่านเลยครับ นะครับ พอคลุกเสร็จแล้วกลิ่นมันก็จะหอมฟุ้งเลยครับผมถ้าคลุกกับอาหารแล้วตากไปประมาณสัก5 นาที4 นาที 3 นาทีก็ได้ครับแล้วก็เอาไปเลี้ยงเลยครับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับผม ขอบคุณครับ